ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนแต่งตัวเป็น Slender Man นะครับขั้นแรก ก็ต้องเอา skin ตัวไหนออกมาก็ได้นะครับ นี่ครับกดต่อไปใช้อันนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ โอ้ขอโทษโฆษณามานะครับ โอเค ใกล้แล้ว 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 ถ้ามันใส่ไม่ได้นะครับ ก็ ทำอย่างนี้นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้ามันใส่ไม่ได้ ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็ ที่มันใส่ไม่ได้ก็ทำอย่างนี้ นี่นะครับจะได้แล้วครับ จะได้แล้วครับ เหลืออีกนิดเดียว เหลืออีกสอง เหลืออีกสาม นี่ เหลืออีก เหลือ ดอกยังไม่หมดอีก โอเค ใกล้แล้ว เอ้ย จะได้แล้ว โอเค ได้แล้ว พอเสร็จแล้วนะครับก็ เอาชุดมา ชุดอยู่ไหน เราก็ทำแบบเดิมนะครับ แล้วก็ ทำแบบเดิมนะครับ แล้วก็ปรับให้มันโซโล แล้วก็หยุด แล้วก็ ทำแขน โอ้ แขนข้างหนึ่งนะครับ เหลือแขนอีกข้างหนึ่ง เหลือแขนข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ ทำเหมือนเดิม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำตรงขา ตรงขา ทำไม่ได้ตรงขา ถ้าจะทำตรงขาเราก็ต้อง นี่นะครับ โฆษณาอีกแล้ว
ลูกค้าใหม่ Lazada ช็อป
จะได้ไม่ต้องสอนนานนะครับ ได้แล้วครับ บ๊ายบาย ได้ Slender Man แล้วครับ